ทักทายสบายดีครับพี่น้องผม นี่วันหยุด เลยออกมาหาหม่องสิไป <laughs> กำลังสิคิดหาหม่องสิไป ทันรู้ว่าสิไปไสมาไส ก็เลยออกมาหากระท่อมร้านก๋วยเตี๋ยวหม่องเก่า ตอนนี้ก็อยู่ขอบอ่างหนองค้อครับ ขอบอ่างหนองค้อ ก็มื้อนี้ครึ้มๆ ครึ้มดีอยู่มื้อนี้ มื้อนี้ครึ้มดี อากาศก็แจ่มใส อากาศแจ่มใสมื้อนี้ เหมาะแก่การพักผ่อนเลย มื้อนี้ก็พอดีก็มานั่งเบิ่ง เขาเจ้ากำลังหาปูหาปลาอยู่ หน้านี้ปลากำลังเข้าดีว่าซั่นเขาเจ้าว่า เขาเจ้าปักหลักอยู่นี่เลย นี่ก็เป็นขอบบรรยากาศขอบอ่างนะครับ บรรยากาศขอบอ่าง ก็บ่ทันได้รู้หรอกว่าสิไปไสมาไสมื้อนี้ ก็พอดีทีมงานยังมาบ่ทันครบ ฟังพุ้นเพิ่นก็กำลังดูดทรายดูดนั่นอยู่ ก็การเดินทางมื้อนี้ก็เดี๋ยวยังมาคบกันก่อน เดี๋ยวจั่งสิรู้ว่าสิไปไสมาไส ก็การเฮ็ดคลิปมันก็ดีจั่งซี้แหละครับ แม่นเฮาบ่ได้เปิดโหมดมืออาชีพ เฮาก็วันหยุด เฮาก็อยากให้พี่น้องเบิ่งของสวยงามๆ มีหยังก็มาลงมาโชว์ มาแบ่งปันสู่กันเบิ่งนะครับ แต่ละคน มันเปิดบ่เปิด เฮาก็ใช้เฟซบุ๊กอยู่แล้วนะครับ อันนั้นก็อย่าไปจ่มอย่าไปบ่นครับว่าเมื่อยว่านั่น มื้อใดเมื่อยเฮาก็เซา มื้อใดบ่เมื่อยเฮาก็เฮ็ดต่อไปเรื่อยๆ เพราะว่าจั่งใดเฮาก็อยู่กับเฟซบุ๊กอยู่แล้วนะครับ อยู่กับเฟซบุ๊กซุมื้ออยู่แล้วครับ บางคนก็อาจจะเบิดมื้อก็ได้ จั่งมื้อวันหยุดจั่งซี้ เฮาก็อยู่กับเฟซบุ๊กอยู่เบิดมื้ออยู่แล้วนะครับ มีหยังก็ถ่ายเป็นวิดีโอ เป็นภาพนิ่งนะครับ มาแบ่งปันสู่กันเบิ่งนะครับ สู่กันเบิ่ง มีแนวกินอิหยังดีๆ แนวกินอิหยังที่แปลกๆ หรือว่าจะเป็นส้มตำคือเก่าก็ลงมาให้พี่ให้น้องเบิ่งก็ได้คือกันครับ เป็นชีวิต วิถีชีวิตของเฮาอยู่แล้วนะครับ ก็เพิ่นก็ต้องการแบบวิถีชีวิตนะครับ มื้อนี้ก็เลย ระหว่างรอก็เลยมาถ่ายเบิ่งวิถีชีวิตของคนเฮ็ดงานนะครับ คนเฮ็ดงาน คนเฮ็ดงานโรงงาน วันหยุดวันว่าง ก็มาทำมาหากินเพื่อลดค่าใช้จ่ายนะครับ เพื่อลดค่าใช้จ่าย ก็เป็นสิ่งที่ดีครับ เป็นสิ่งที่ดี เป็นการพักผ่อนนำนะครับ เป็นการพักผ่อนไปในโตนำ อันนี้ก็บรรยากาศริมๆ นะครับ ริมๆ บ่ทันได้ไปฮอดหม่องกว้างๆ นะครับ ว่าหม่องทางกว้างๆ เมื่อกี้ว่าสิย่างไป พอดีเพิ่น เขาเจ้ามาพักผ่อนแล้ว เขาเจ้ากำลังเปิดเพลงอยู่ ก็เลยบ่ได้ไป ถ่ายกว้างๆให้เบิ่ง แต่ว่าวิวก็ประมาณนี้ครับ แต่ว่าก็กว้างกว่านี้อยู่ พอดีเมื่อคืนมีฝนตกมา มันก็เฮ็ดให้บรรยากาศร่มรื่นนะครับ สดชื่นยามมื้อเช้า ก็บ่เช้าปานใดดอก ตอนนี้ก็ประมาณจะ 10 โมงแล้วนะครับ จะ 10 โมงแล้ว เดี๋ยวก็สิได้เข้าไปหาแนวอยู่แนวกิน แล้วสิไปคุยกันว่า